เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปพร้อมๆกันตอนนี้เราสตาร์ทอยู่ที่กรุงเทพ แล้วเราจะไปที่บุรีรัมย์ ขึ้นไปที่ชายแดนตอนนี้เราทำภารกิจ ช่วยทั้งหมดนะครับ3ฐานนะ ฐานของเจ้าหน้าที่ ฐานเนี่ยแล้วฐานที่ผมจะไม่บอกเลยว่าไปอยู่ฐานไหนเพราะอะไรมันเป็นจุดลับครับเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเนี่ยปืนใหญ่ของฝั่งนู้นเนี่ยส่องกลับมาที่นี่ เราอะก็คือไปย่องทำในป่าในอะไรเลยนะแบบแต่ไม่บอก location นะว่าอยู่ที่ไหน นะ ก็คืออยู่ในป่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฐานเนี่ยเขามีชื่อเลยคือเหมือนฐานปะทะหรือฐานอะไรนี่แหละ นะครับซึ่งเรามองเห็นฝั่งของตรงข้ามเลยนะ แล้วตรงข้ามเนี่ยถ้าแบบมัน action มันก็ข้ามมาได้เลยแต่ เราเนี่ย ปลอดภัยไว้ก่อนทำบังเกอร์ให้กับเด็กๆไม่เสียหายวันใดวันหนึ่งถ้าผู้รุกรานอยากจะโผล่เข้ามาเราก็พร้อมที่จะตั้งรับผมพูดถูกป่ะ เพราะพร้อมที่จะตั้งรับแล้วการทำบังเกอร์เนี่ยใช้งบเยอะมาก นะใช้เงินใช้กำลังคนใช้ยางผมได้ยางสนับสนุนจาก FC มาตอนนี้ประมาณ 7,000 เส้น โอ้โห 7,000 เส้นนะ เยอะมาก FC ช่วยมาเนี่ยเยอะมากๆครับแล้วต้องขอบคุณทุกคนด้วย วันนี้ผมถามทุกคนนิดนึงนะที่ดูผมอยู่อะ ท่านเชื่อใจฝั่งตรงข้ามปะ เอาตอบผมหน่อยสิท่านเชื่อใจไหมจ๊ะ เชื่อใจไหมคะ พิมพ์ผมบอกหน่อย เอาเชื่อใจไหม ผมอยากรู้ เดี๋ยวผมให้ดูภาพดีกว่า นะโอเค นี่คือบังเกอร์ที่พวกผมไปซุ่มกันอยู่ นี่เดี๋ยวให้ดูภาพ เชื่อใจไหมเชื่อใจไหมโอ้โหหลายคนที่คอมเมนต์มาทางเอกฉันท์นะ นี่ คือที่พวกผมไปทำเห็นไหมเนี่ยมันเห็นไหมนะ เดี๋ยวเปิดเร่งแสงเลยอ่ะมันอาจจะมืดไป อันนี้คือไปทำนะให้ข้างล่างดูก่อน อันนี้ ไปทำอยู่นะ นี่ ไปทำกันอยู่นะครับ ทุกตอนนี้ทำอยู่นะเราไม่ได้หมูหมู ไม่ได้ทำขี้นี่กองยางชุดแรก 2,000 เส้น ไปแล้วนะครับไม่ได้ทำหมูหมูนะครับทำจริง แล้วมูลที่กันจอมพลังนี่อยู่ในป่าครับ นี่อยู่กลางถนนนี่ตั้งบังเกอร์เผื่อแบบผู้รุกรานเดินยุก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 มาอาจเจอเลยจ้าเอเลยนะครับ นะมีเยอะครับยังมีอีกเยอะแล้วไม่ได้มีแค่นั้น จัดหาแผ่นเกราะ คุณภาพสูงให้กับทางเจ้าหน้าที่อันนี้ผมโดนไปประมาณมูลที่โดนอันนี้เป็นล้านกว่าบาท ล้านกว่านะครับจัดชุดเกราะ ถามว่าชุดเกราะมันมีความสำคัญยังไงเราเหมือนแบบ เหมือนมีแลมโบ้อะที่พอกด คือฝั่งนู้นเนี่ยมันจะใช้ปืนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน ใช้อะไรอะ AK มั้งแล้วกระสุนนะเป็นกระสุนเจาะเกราะต้องใช้เกราะคุณภาพสูงเพื่อป้องกันกระสุน พอโดนแล้วเนี่ยเหมือนเราเป็นแลมโบ้อะโดนปึ้งไม่เป็นไร แต่ถ้าเราใช้เกราะอ่อนๆมันพุ่งแล้วมันทะลุออกข้างหลังเลยอย่างเงี้ย มันแรงไงนะอันนี้ผมจัดไปแล้วครับ สั่งโอนเงินไปแล้วล้านกว่า อันนี้ล้านกว่านะครับให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมด226ชุดเดี๋ยววันรับของเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทดลองดูด้วย นะซึ่ง แน่นๆเน้นๆนี่เห็นไหม นี่รถนี่ผมมีรถไป standby อยู่ที่นู่นนะครับขนทรายขนดินทำบังเกอร์อยู่ที่นู่น มีหมดนะ มีหมดนะครับโคตรพร้อมผมบอกเลยโคตรพร้อม นะไม่ได้หมูไม่ใช่หมูหมูนะครับบอก <laughs> ไม่ใช่บอกว่ามาแล้วโอ้ย กันจอมพลังมาทำนี่ไม่หมูนะครับ นี่ไม่หมูนะครับกองยางแล้วบังเกอร์นี่เราทำอย่างเยอะ ทำนี่แบบ ทำอย่างดีอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า ทำโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวดูภาพดิ มันมุด เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูอยากดูใช่ไหมอยากดูใช่ไหม ผมให้ดู เฮ้ยมันเปาะแปะว่ะ บังเกอร์อันนี้ นี่เข้าไปได้นะครับนี่อยู่นี่ทะลุมิติทำยาวด้วยทุกคนกดติดตามไว้ไปเดี๋ยวเราจะไปปล่อยรถแล้วเดี๋ยวเดินทางไปบุรีรัมย์เดี๋ยวยาวเอากล้องหลังมาน้องแพรวเดี๋ยวให้ดูทางถ้าพี่ๆทหารเรือนี่ ทุกคนดูรถนี่ ยางเต็มรถนี่ให้ดูทหารเรือก่อน โอเค มา โคตรเฟี้ยวครับ แพรวมาฝั่งนี้ สวัสดีครับรบกวนครับรบกวนทุกคนครับสวัสดีครับรบกวนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รบกวนครับ
ขออนุญาตแนะนำครับนี่จะเป็นนาวาตรีปิยะจะเป็นผู้ควบคุมขบวนเดินทางในครั้งนี้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รบกวนครับ
นะครับ
รบกวนพี่ๆทุกคนนะครับ
อันนี้จะเป็นพลขับทั้งหมด
พลขับทั้งหมด
ครับ
อันนี้ใช้เวลาเดินทางจากที่นี่ไปที่ชายแดนประมาณกี่ชั่วโมงครับ
คือปกติเนี่ยมันจะต้องมีการพักประจำชั่วโมงด้วยคาดว่าจะใช้ประมาณ
ครับ
7-8 ชั่วโมงนะครับสบายๆ
โอ้โห
คือเรื่องการทำความเร็วด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราวิ่งเป็นขบวนยาว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะทางมันต้องเป็นระยะทางเปิดนิดนึง นะครับแล้วก็มีการพักประจำชั่วโมง
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้ว
เรื่องการเตรียมเส้นทางในนี้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้วการขับเนี่ยขับคนเดียวหรือว่ามีการสับกันขับไหมครับ
อ๋อเนี่ยก็คือผมเตรียมไว้2คนนะครับสามารถสับเปลี่ยนกันได้อะไรกันได้
อ๋อแล้วภารกิจวันนี้ไปนี่มีนอนค้างไหมครับหรือตีรถกลับเลย
ก็อยู่ที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผู้บัญชาการท่านก็ให้ในเรื่องของการไปลงคำสั่งราชการเรียบร้อย
โอเค ครับ
นะครับเดี๋ยวดูตรงหน้างานอีกทีหนึ่ง
อ๋อในรถนี่ตอนนี้ยางนี่มีเยอะมากไหมครับแต่ละคัน
คือตอนนี้รวมกัน3คันในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยน่าจะประมาณเกือบพัน
เป็นพันโห
ครับเกือบพัน
สุดยอดนะ สุดยอดนะแล้วตอนนี้ทางกองทัพเรือนี่ภารกิจชายแดนนี่มีอยู่เหมือนกันไหมครับ
มีอยู่ครับมีอยู่ ปกติเราก็จะมีการเฝ้าระวังเฝ้าตรวจตามพื้นที่ตามแนวชายแดนอยู่แล้วนะครับ
รถที่เราใช้วันนี้มันเป็นรถอะไรยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
สมรรถนะของมันคือพื้นที่ถนนตรงนู้นน่ะมันโหดมากทีมเนี่ยที่ส่งภาพมาให้ดูคือรถใหญ่เนี่ยหล่นลมไปเลย อย่างนี้ไหวไหมครับ
อันนี้เป็นรองผู้ในการกองรถยนต์
รถช่วยรบอยู่แล้วครับ
นะครับ
เป็นรถที่ช่วยรบคือถ้าแบบพื้นดินพื้นแบบตะกุกตะกักนี่ฉิวเลย สบายพื้นที่ชายแดนใช้ได้ อันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวขอถ้าอ๋อนี่ล็อกหมดแล้วเนอะเดี๋ยวพาดูหลังคันนู้นสักหน่อยได้ไหมครับหรือพาดูรถพาดูอะไร เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ นี่น้องแพรวให้ดูรถตอนนี้ นะมี3นี่ทหารเรือนะครับ ฮีโร่ทุกแมตช์ของเรา นะครับก็เราเป็นการทำงานร่วมกันนะทำด้วยกันมาโหหลายภารกิจนะครับแล้วกองทัพเรือสภาพกำลังสุดยอดคนสุดยอด นะครับนะก็ของด้านใน นะจะเป็นยางนะครับเพื่อเอาไปใช้ทำบังเกอร์ นะด้านในเนี่ย โหถ้าเราขนเองนี่ จุก จุกบอกเลยจุกนี่ครับกองทัพเรือ นี่คนอยู่กับเรานี่หมื่นกว่าจะ20,000แล้ว นะตอนนี้ ทุกคนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่อยเห็นไหม วันนี้เราทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับภารกิจทั้งหมดที่เราทำไม่มีคำว่า one man show คนคนเดียวทำทุกอย่างไม่ได้แต่ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันทำ นี่เห็นไหมมันยิ่งใหญ่ ยางนี่เป็นยางเก่าจาก FC หมดเลยนะ FC ให้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมๆไปถึงก่อนหน้านี้ 7,000 เส้นแล้วนะ บอกให้เนี่ยรวมเนี่ยชุดเนี้ยเนี่ยแล้วมีตามตอนนี้1 2 3 4มีรถที่ไปแล้วด้วยอีก ประมาณ6คันทั้งหมดมา11คัน นะ ทั้งหมดมา11แล้วก็มีหลายจุดมีที่บางแสนชลบุรีนะครับจุดลับมีที่สมุทรสาครของเราอีกนี่มาแล้วนี่ ทุกคนดูนี่ เอาแง้มๆพอสังเขปก็พอครับพี่ นี่อันนี้อันนี้ทุกคนดู นี่ขนยางจริงนะนี่ของจริงนะเนี่ย ดู นี่ข้างใน รถของแน่นๆนะครับไม่ใช่รถเปล่านะรถยกกันเมื่อคืนทีมทหารเรือไปยกหมดเลยเหรอครับพี่โอ้โห40 คน โอ้โห แต่ตอนลงเดี๋ยวตอนฝั่งนู้นมีทีมช่วยนะครับ ไปกันตอนนี้ภารกิจที่ไปทั้งหมดมีกี่คนครับพี่
เป็นพลขับทั้งหมดมีรถนำด้วยก็ทั้งหมด8ท่านแล้วก็ผมเป็นหัวหน้าชุดก็เป็น9ครับ
9 คน
แล้วก็รถของมูลนิธิอีก2 คัน
2 คัน
เหมือนกัน2 คัน
ทุกคนดูอันนี้หน้าของนี่ใครเป็นแฟนภูมิใจไว้เลยนะครับนี่ภารกิจไปช่วยชาติของจริงนะครับ โอเอาได้ภาพหมดแล้วนะ โอเคนะ โอเคมา สามเลยไหม มาเอาอะไรมา
เชิญพี่ศิลายืน
เอา background เป็นรถแล้วกันนะ background เป็นรถเชิญเลยครับพี่
พี่ศิลาเลยก็ได้
เชิญเลยครับ
พี่ศิลาเชิญเลย
นกถามเลยอ่ะ น้องคนนี้